สบายดีพี่น้องฮอดเฮือนแล้วพี่น้องบ้านนี้มาแต่ซื้อเครื่องซื้อของ
วันนี้ข้ามีความสุขสิ้นกังวลหมดทุกข์ที่จะเห็นหน้านาง
โอ้ยนางที่ได้ผัว
มโหรีที่ต่อยตามทางคงจะสมหวังได้เคียงข้าง
มึงสิได้ผัวบ่
นางมะลง
มึงก็ดีใจเกินหน้าเกินตาแท้
มันคง อยากสบายดีจัง
เป็นคนเข่าหอเองบ่
สวัสดีค่ะสบายดีพี่น้องปอปลาเบอร์สุขุมสุขคนนะเจ้าค่ะร่างกายและกายว่าชุดใดในโลกนี้ขอกล่าวสบายดีเจ้าค่ะ
คิดว่ากระเป๋ามีนะ
เจ้าค่ะ
มาจะซื้อของค่ะซื้อผ้าห่ม
ของใครของเธอบ่เธอสิแต่งงานบ่ อ้าวเธอก็ดีใจซะเมื่อกี้นะ
เอามาละมันก็ซ้ำซันนั่นล่ะ
เธอตื่นเต้น
เอาก็สิไปแต่งงานก็เอา โอมนี่ไปตุ้มกับผัว
<laughs> เออเหมาะกับเธอผ้าห่มขนสัตว์อย่างดี เหมาะกับเธอได้เลยนะขนสัตว์อย่างดี
ฉันก็มีตั้งหลาย
<laughs>
เละห้ามซอยเนี่ยติ
เอาลงเอาลง หาแล้วก็บ่ลืมบึ้มบั้มพี่น้องเอ้ยเมื่อย
เอาคนปฏิวัติหนัก
หา
เอาข้าวปุ้นมาเลย
ข้าวปุ้นน่ะเอามากินซื่อๆ
อันนี้หมูตายด้วยนะ
หมูบ่
คือนักเจ๊ไว้นี่
หมูคือมีขี้เจ๊
หมูมีทีไว้ใช้
โอ้ยไว้ที่นอนมึงบอก
มีแต่เครื่องแต่ของพี่น้องจ๋า ได้กระเป๋าใครน่ะ
ไอ้กระเป๋าข่อยนะ
แกได้บอก
มันแตกแล้ว
บอของฉันต่างหาก ต่างหากของฉัน ของเธอกับเธอเป็นกล้องนั่นแต่ว่า ว่านั่นของออย
อุ้ย
ของออย
อิหยังอ่ะ
ของบักออย มันกล้องของซูนะต่างหากอันนี้กล้องของเจ๊
เจ๊เทิร์นชุด
แล้วก็มีของจิมาคอนชัย
เออซ้ำนั่นอันนี้ส่งมาทางฉัน
ใช่หอดหรือเปล่า
แต่ส่งไปทางเธอแต่อยู่กล้องนึงอีกเธอก็ต้องไปแกะกล้องนั่น
อ๋อของข่อยได้สิ
คือกล้องปากกล้องกันมันมีของข่อยกับบ่มีของบ่บ่อย
บออยู่พุ่นมันคนละกล่องของพี่นิกนะ อันนี้เราฝากไว้น้ำหลังฝากมาที่อยู่ใหม่
หอดเลยหอดไป
เลี้ยงเบิ่งดูหอกระเป๋าตัวนั้น
อยู่ใหม่เด้
ของเจอมราโอ้ยของเจ
เจ็บปลา
อันนี้
ยังของข่อยกับของมาลาแม่
เคยใหม่
โอ้ยอยากเย็ดสมอเลยดิ
จะถามความรู้สึกค่ะเป็นไงคะมีคนดึงลงจากคาน อยู่คานทอง
บอ
อีหยังนะอีหยังนะเอาลงเลยนะส่งหางนะ
มีคนดึงลงจากคานกันดีกว่า
ในข่างมันน่ะสุกทงอีหยังน่ะ
เขาตีบสองขาหยันจนง้ายปางง่ายเป็นยังไงสักที
ก็ถีบอะไรวะสองขา
ห่วยยันอยู่แล้วเออ
ไม่ต้องถามว่าเจ็บไหมโดนกระโดดถีบสองขา
ต้องว่าแขนเป็นสาหัสบ่
มื้อเช้านี่เฮ้ย
บ่เป็นหยังค่อยได้เพื่อแล้ว
ฉันตื่นมาฉันไปนั่งกินข้าวผัดไทยน้ำตาไหล อันแม่เพิ่นน่ะนะเอื้อย
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นแค่คิดฮอดผัว
ว้าว
น้ำตาตกลงโจกจ้าโจกมัน
ว้าว บอกเขาเว้ากัน
กินฮอดแล้ว
จังสิพ่อ
ว่าเบิ้นเตรียมของนะสูเขาสิมาขอเลย
เจ็บ
นางบ่ฮู้เด้
เขาเลยหายน้ำลานสาว
ฉัน นว่ามื้อนี้
เอา หายน้ำหนา
เอาไป
ได้บัดนี้นะ
ฉันเอามากินกับเขาฉันย่างเขาไปนอกกันโอ้กูเป็นแม่ตบหน้าตัวเองค่ะ
<laughs>
หมู่ชีความสุขตัวไทยโอ้ย
บ่แม่นให้คิดฮอดผัวบ่ผัวอ่ำบ่จัก
ให้เสียใจ
<laughs>
บ่มีคนอยู่เคียงข้าง
ไปหอดไซ
เรือเฮา
บักฟาง
โอ้ยอย่าเสียใจไปเลย
เว้าหยอกเว้าหยอกโอ้ย
ตอนนี้ฉันพ้นจากขุมนรกแล้ว
เบิดเวรเบิดกรรม
อืม
โอ้
เอา
ผู้พ้นจากขุมนรก
เอ๊ะ สิไปเกิดใหม่แล้วบ่
เบิ่งบอกว่าที่โทรให้เขามาส่ง
กำลังไปสู่สวรรค์สันฟ้า
ต่อไปนางก็จะไปเกิดไปฐานแล้ว
<laughs>
ไปสู่ภพภูมิที่ดี
อุทิศให้ฉันด้วยนะฉันจะไปเกิ
อ่ะหายหายหายไปจากโลกดีไปสู่โลกหน้าด้วยเถิด
ดไปฐาน เนาะ
ใช่ใช่โทรใส่
หมายถึงไผ่ หมายถึงใคร
หมายถึงซุปเฮา ซุปเจ้าไปเจ้าแม่ เอาบ่เพิ่มไปแล้วมึง
โทรใส่ไผ
เอานี่มาเอามากินนะบริเวณเอามาเห็ดผ้าอย่างนี้นะ
เขาบอกเห็นเปลี่ยน
เอาบ่เอา
เขาบ่เอาหมักเกี้ยงเขาเอาหมักส้ม
พอติดหนีผู้ใดถึงเจ้าว่ามาดู
มากนะบ่เอาเนาะ
ที่นี่เคยนี่20,000
กูสับแล้วก็เปิดเลย
เว้าเล่นเว้าเล่น
เอาแบกลงมาไม่อีก
ยังว่า เบะอีหยัง
หมูมึงบ่เห็นบ่นะ
อืม
เอาเอือโทรศัพท์
หมู่มึงกับหมู่กูกับมาเอากันน่ะเดียว
โทรศัพท์ของ ไผรถน่ะเด้เขาบอกนะ
โอ้ย
เตรียมงานเจ้าค่ะมันนี่เป็นมือเตรียมนะเจ้าค่ะเนาะ
แม่น
เมื่อวานขอโทษนะเจ้าค่ะนางว่าหลายคนก็ทักแชทหรือว่าโทรมานะเจ้าค่ะมือใดมือใดว่าสั่นนางเลยว่ามื้อนี้
นางบ่อยู่นี่เมื่อวานนี่
ว่าเมื่อวานเดี๋ยวมื้ออื่น นางบ่ฮู้นะพี่น้องที่ได้มื้ออื่นพุ่น
สมพรมีคนทักมาว่า
ปรับเนาะ
ข่อยก็ยังบ่ฮู้แต่ข่อยผู้อยู่หน้าข่อยก็ยังบ่ฮู้
พรุ่งนี้เอาเมียเอ้า พรุ่งนี้ไม่ใช่คือบอกเคยบอก
ข่อยก็นอนเฉย
เขาก็ยัง
เอาลงเอาลงเอาลงบอกหัวขาดนะ
เอาช้อยไปทั้งผุดที่เอาลงใช้
ผู้ เออเดี๋ยวสิไปซอยให้
เฮ้ยอีเจ๊
มันลงไว้นี่ก็ได้
โหเอาเขาไว้ในเฮือนผู้
เอาเขาทางนี้บ่ เอาเขาทำครัวสิตี
ใช่แล้วมาไว้หุ้มคามนี่นี่นี่
ตื่นมาเบิดจ้ะ เต้นสั่งแล้ว เพื่อนจ๋ากินเหล้าเมาบ่เสียวเหล้ากำเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ้ย
จำนี่บ่เครื่องคอคุณหรอก
นะ
นี่ผมเคยจก
เดี๋ยวบ่พ่อเจ้พระราชจัดอีกพี่น้องเอ้ย
บ่เคยพ่อคนรักสัตว์
เท้าอ่ะจ้ะ
เอาเวลาเจ้าภาพเป็นฉันเป็นผู้จัดฉันเป็นเจ้าภาพฝ่ายชาย
จะเป็นผู้ยั่ว จะเป็นผู้ยั่วเขาได้กันนั่นเรื่องยาก
ฉันจัดได้นะฉันจัดมานะคะเครื่องดื่มเนี่ย
ในเนาะ
แอลกอฮอล์นี่ฉันจัดค่ะ
เป็นนกต่อ
ลุกตื้มกันนะ
เพิ่นผู้นกต่อและสิลุก
ไปบอกว่าฮะเป็นนกต่อแล้ว
ไปยุให้เขาได้ผัว
บ้าเนี่ยเขาเอกปิ้งอันนี้แต่ว่างานผูกแขนกูแล้ว มื้อนั้นมาเขาอันนี้กันเองเขาคอเบอร์คอไลน์กันเอง
มันเป็นแม่ชื่อเดียวก็เป็นแม่ซัก
เออแต่บริพีดนะคะ เมื่อนั้นนะมากมากวันนะเพิ่นนะคอเฟซคอไลน์กันเอง แต่ว่าแอบปากแต่มือไอ้ ยะเกาะมือผูกแขนกูปีใหม่นะผูกแขนปีใหม่นะเพิ่นมาวันนั้นเพิ่นมาสิเว้าสิขายเพิ่นมามือกินเฮากินเลี้ยงปีใหม่นะ ผู้ชายบอกว่าข่อยแอบมักเจ้าแต่งานผูกแขนเจพันล่าแล้วปฏิผู้หญิงข่อยก็คือกันนะครับ ขอเฟซขอไลน์กัน
อันเรื่องข่าวคนสองคนเอออีนี่ประกาศซ้อมสารแหน่ เดี๋ยวไปเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนะจ๊ะค่ะ
กล่องนั้นหรือเปล่ากล่องกระเป๋าวะ
สภานี่มึงมาหาเรื่องหรอบ่ น้ำพริก
เอาหมอหนึ่งกับของเขา เออของเขาน่ะได้ตะกร้า
ของที่จะเกรียมก็มีประมาณนี้แหละพี่น้อง มีหมากเสเวอร์นะจ๊ะค่ะ มีหมากเสเวอร์มีกะหล่ำมีผักมีหญ้าซ้ำนี่นะจ๊ะค่ะ จัดงานน้อยๆจ้ะค่ะหาคนก็บ่ได้
กินไปเออ
หลวงบ่ได้หลายดอกพี่น้องแค่หาหมู่หาพวกซื่อๆแล้วก็ผู้เฒ่าในบ้าน
เอาไปเก็บ
พอเป็นพิธีเจ้าค่ะ
ครับนี่นะ
เอาใส่แล้วมือหนึ่งใส่ก็จะเอาออก
จะมีขนมจีนเจ้าค่ะขนมจีนน้ำยา ลูกชิ้นปลา
ตัวนี้ตะกร้าคอยตัวนี้
มีส้มตำ
เดี๋ยวนะเอาเลย
ก็มีหมูเป็นหมูอย่างนี้นะ
จักใส่รถบ่
บ่ทงอย่างมาใส่ขี้เหงื่ออีหยังอ่ะ
บ่
ทาง ถุงขยะ เพราะพืชผู้พาล้มนะไผล้มกับไปย่านไปซักยาเด้อ
ก็มีแต่พี่น้องญาติกันนะพี่น้องซอยกันนะเจ้าค่ะเนาะ
เก็บใส่ตะกร้า
ก็บ่ได้มีชาวบ้านหรอกเจ้าค่ะชาวบ้านก็อาจจะเป็นมื้อกินพุ่นละเจ้าค่ะจังสิเห็นเนาะ จะเตรียมทำ น้ำยาครับขนมจีนเจ้าค่ะ
เออลืมชื่อหวยอ่ะหวด
นี่เขาว่าหัวจะจับหนึ่งจะเดาซ้ำบอก
ไปซื้อน้ำบักเสียก็ได้
เอาไปนี่ก็ได้ไปซอง โอ้เหลือถุงหนึ่งลืม ไป
ใช่เลยจะรถมายืมนะ
เดี๋ยวว่าจะเอาเขาในมาเกาะมาสิเนาะ
เข้าไปเสกเบิ่งครัวเจ้าสาวก่อนเจ้าค่ะครัวบ้านเจ้าสาวนะเจ้าค่ะ มาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วฮะ มาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วฮะ ลูกเขยของแม่มาแล้ว ลูกเขยแก้วเคยคำเคยคูณ ขอมาอยู่สายข้าอุ่นๆ กับหอมระมุนเนื้อน้องไม่เบา หนทางเที่ยวจนว่าเป็นมอง เพราะฮักพระยอมคงบอด จ้ะ เขามาทัวร์นะคะ เขามาทัวร์บ้านเจ้าสาวเจ้าค่ะ จะมานั่งพื้อวื้อแท้ <laughs> คือมานั่งพื้อวื้อ กล้องอันรูป
พี่น้อง
โดยเจ้าค่ะ เตรียมพร้อมแล้วบ่เจ้าค่ะ
เตรียมพร้อมแล้ว สิแก่มานี่ อีร้อยมาเจาะเขาในห้องมันนี่นะ
เขาในห้องก็ถอดก้อนเลย ตู้เย็นน้อย
โอ้ย มันคือถกบ่
พ่อเพิ่นได้บอกแล้วบ่
บอกแล้ว
แต่บ่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะ
โอ้ย มาที่ยังมาแต่ง
โอ้ย สิขึ้นมาทันอยู่บ่เนาะ
บ่แต่งแล้ว ขึ้นมาแล้วว่ะ
แต่งปีใด
โอ้ย เดี๋ยวเขาแล้วนะ
แล้วเขาแล้วน้ำเด้อพี่น้องเด้อเจ้าค่ะ แต่งกันเดือน 2 แล้วเขาแล้วน้ำแล้วเจ้าค่ะเนาะ อันนี้ก็ผูกคอต่อแขนก่อนเนาะ
ผูกแขนน้อย เอาไว้ให้มันเด้อเฮ้ย นี่นะหมากไม้นี่ มันสิซ้ำนี่
มายก ตูดไปแล้วดึงพาดไปแล้ว
จะมาเอาจากคนไหนมันวะ
เอาถามมันก่อน เขาในก็ถามมันก่อน
ห้องเจ้าสาว
เขาดอก
นี่นะคะ ห้องเจ้าสาวนะคะ
เสียบ
นี่นะคะ
เอาเข้าในซะอีกเลย
ก็มีปลาพะยูนตายกืนอยู่หั่นค่ะ
ยังอีกแล้ว
ปลาพะยูนตายกืน ตายกืน เกยตื้น ครัวก็สมาหกแท้ อีมันยังยามาลุงตุงนาง เห็ดเก็บทั้งกะเมียนทั้งกะแล้วนะคะ นี่นะคะ หม่องเฮ็ดกินก็สิอยู่ในต้นมะม่วงนั่นแหละพี่น้อง
ไว้เอาไว้เด้อ อันนี้กล้วยอิหยังนี่มันสิสั่นเด้อ
เตียงผู้ใดนั่นน่ะ เตียงเขาบ่ เอาไปไว้แต่ผู้ยังบ่ได้เข้ามาอยู่ ตาย ลองสุดบ่คะ
อันสร้างเสื้อมันก็ถืกกับมือเนาะ ข้อยบ่ได้คิดว่าสิ <laughs> ตัด
ถืกกับมือเป๊ะบ่
สร้างเสื้อที่โดนแล้วค่ะ
เป็นผ้า อันนี้เป็นผ้าต่ำเลยนะ เป็นผ้าต่ำผ้าผาย
เออ ผ้าผาย แน่
เอา
สั่งตัดมันหักบ่จากเป๊ะ
มันบ่คือเขาไปให้เขาเองเลยไป
บ่เคยไปวัด
จะแม่นถือกับมือเนาะ
ชื่ออามาน
เชื่อไหม
ขอหมันซื่อๆใส่ยังก็ใส่ไป
เออก็ใส่อยู่แล้วสีขาวนะ
ก็ใส่พอได้อันนี้
สิใส่หยังสิใส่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 หยังก็ใส่
แต่สีขาวนั่นแหละวันมงคล ที่จะได้กระเป๋าสวยนะคะก็เปลี่ยนเลยค่ะ
แล้วเขายังบ่ได้แก่คืออำมาลานะ
ของเธอนะไปแกะได้แล้ว ก็จะได้แบบ
เอาไปแก้เถิน ไปรีวิวเถินอยากได้เดี๋ยวคันมีของฉันบ่จัก
ของเจ้ากับของข่อยอันแล้ว
เออที่เราบอกกันแรกของเธอของธรรมดา
ของน้องของ ทางอีกได้ของฝาก ของพี่นิดเอง
ของเคยใหม่เธอกลับไปเลยเก็บไปค่ะ
ไปมาแกะไปมาแกะ
เราก็เลือกถูกคนในกระเป๋าแต่ละใบ
สิไปเฮ็ดหม่องนั้นบ่หม่องเฮ็ดกิน
เราหูเนาะแบบคนจังหวะเพื่อน
เราสังเกตเราก็ได้ไป
หม่องครัวหมูเจ้าค่ะ ไอ้เขาเจ้าสิมาส่งมื้อใด
ผู้ใดหมักแบบใดแบบใดกันเลย
เขาเจ้าสิมาส่งหมูมื้อใด
ไม่รู้ค่ะ กับมือนี้แล้ว
มื้อนี้ตอนเย็นบ่
แรงหรอวะ
หม่องเฮ็ดกินเจ้าค่ะหม่องครัวหมู
ว่ามือนี้
ยังเฮ็ดมัน
เจ้าบ่าวก็จะเอาหมูมาคั่วบ่
โอ้ยก็มาส่งมานี่นะมาส่งมื้ออื่นมันก็บ่ทันกินแล้วมีบทเรียนแฮง
เอาหมูมานะเจ้าค่ะ มื้อตอนเย็นๆเพิ่นก็จะเอาหมูมาไว้ครัว ทางเจ้าบ่าวจะเอาหมูมาให้ครัวไว้
บายดีพี่น้องเตรียมการพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อันนี้ก็ป่าค่ะปลา35 โลบ่ฮอด 30
35 โลบ่รับซอยอย่างเดียวบ่
เป็นจักโล
แนวนั่งเนาะ
เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น น้
น้ำยาปลานี่
ำยาปลาลูกชิ้น มีงานเกิดขึ้นแล้วจ้ะค่ะบ้านแห่งนี้จ้ะค่ะ จากเมื่อก่อนก็พวกนางได้อยู่กับนางพลา เมื่อที
มาได้ผัวไปบ่มามาเฮ็ดแค่ผัวได้
่ยังที่ อัมราท่านได้เฮ็ดบ้านเนาะท่านได้เฮ็ดบ้านท่านได้มีบ้านก็มานอนอยู่นี่แหละจ้ะค่ะ ตอนพี่สาวอยู่กรุงเทพ
อำมาลาแต่งงานเจ้าเข้าไปในปู่นะแม่ที่นอนกัน
บ้า
ตัวที่นอนเกือกไปตามเดินค่ะ
ฉันไม่อยากมีมือนั่นนะคะ
เอา
เจ้าบ่มีอยากมีมือนั้นอีกแม่นบ่
เป็นโสด อยากจะเป็นโสด
เอาหากิน
เตรียมงานก่อนจ้ะค่ะ
ปอกหอมแดงห้องไห่ไปนำพี่น้อง
ปอกกระเทียม ปอกกระเทยก่อนนะคะกระเทยปอกกระเทียมค่ะ
ใครแต่กระเทียม
พรุ่งนี้หลานสาวก็จะสละโสดแล้วจ้ะค่ะ พอดีได้ค่ะก็สละโสดไปนำกันสละโสดไปนำสละความสาวไปนำสละความแก่ความชราไปนำ
เป็นผู้บ้าฉลาดเถอะ ความแก่ความสละนะมันเป็นสละได้มันรับมา เพิ่มความแก่ให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้
เขาบอกเขาในทีมก็บอกเขาละ
ใครดอกเบี้ยบ่แพ้
วันเสร็จหากุน ถักน้ำ อยากกาแฟ
ส่งไปให้เพิ่นบ่แล้วก็
อยากกาแฟ
บ่เฮ้ยเพิ่นเอาว่าดิ
ฉันว่าฉันอยู่สวรรค์ฉันอยู่สวรรค์
เมื่อวานเนี่ยกูได้อยู่ซื่อๆเพิ่นมาส่งก็คว้าส่งอันนั้นมานะส่งคลิปอันนั้นนั่นแหละอันใด แล้วก็หัวควันยายเจ้าขับไปอ่านไปฟังแล้วบ่ฉันเลยอยากคู่ว่าก็แต่ก็อดหัวบ่ได้คือกันแล้วแหละว่า จังซี่นะกาแฟตรงมาแล้วเราเนาะว้าขวัดกันนะ
จะไปสั่ง
ก็เรามาอื่นแล้วกันเลย เพิ่นเอาเข้ามาอื่นแมลงอันนี้เขาก็จัดเลย
สาธุบุญกุศลที่เคยสร้างจงมาเกิดด้วยเถิด
ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ
ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเหรอ
นั่นมันแจ้งกลางป่างกันเด้
เจ๊จากป่า
ถ้ายามฝนตกแล้วฟ้ามันงามได
เนาะฟ้าหลังฝนนะคือฟ้าหลังฝนเนาะ
แม่น
มันก็จะเป็นท้องฟ้าสีครามสวย
งามได
เจิดจ้าเจ้าค่ะ
โลดอะไรครับ สีว่ากำลังสีมา
นางซีนางขาวมาบอก
จักหน่อยสีมาว่ะ
เดี๋ยวพี่บีก็ตามมาเจ้าค่ะ
สีก็จะรวมตัวกันนะคะ
มาเด้อเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะไอ้เอ้ยทั้งหลายร่วมความยินดีกับหลานสาวของอัมราด้วยเจ้าค่ะ
ขอบคุณสำหรับเงินผูกแขนนะคะ
ฉันยังอดบ่ได้อยู่มืออื่นนะพี่น้องเอ้ย ฉันยันได้หายอยู่เจ้าค่ะ ขณะมื้อนี้นะคะมื้อเช้าได้ยินข่าว หายข่าวพ่อบอกกินฮอดข่าวพี่น้องไปตลาดมากินหิวข่าวแต่ก็เลยซื้อน่องไก่กัดกิน
เงินขอบคุณเงินผูกแขนจากพี่รัน 5,000 บาทนะคะ
ปี๊บแม่นบ่
แล้วก็
ยังบ่ทันฮอดมือแล้วมีแต่ผูกแขนแล้วพี่น้อง
แม่บีนี่ก็ผูกแม่บีผูก150นะคะ
กะ ก็มีหลายคนอยู่
แม่บีผูก 150หลาย
ผูก ผูกแขน
หลายคนผูกนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
หลายคนเนาะ ขอขอบคุณมากมายนะจ๊ะค่ะร่วมความยินดีด้วยนะจ๊ะค่ะเนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้า แต่ก็คุณ พี่ตาก็ 1,000 บาทนะคะขอบคุณหลายๆจ้า ต่อมาหลายคน
ของอำมาลายังไม่มีเลย
พี่นายก็ผูกแล้วนะคะพี่นายก็ผูกแล้วเรียบร้อย แล้วก็
โหลนแห้งแน่ถ้าตั้ง
นี่นายอ่ะ
โทรศัพท์กัน ใกล้ๆผีก็บอกเป็นหยังหรอกนะคะบ่หลอกบ่ร้อนดอกค่ะ
พี่วิทย์จากลำปางก็ผูก 2,000 นะคะคนละพัน
ผูกแล้วบ่
ผูกแล้วโอนเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโอ้เรียบร้อยผูกเรียบร้อยเอาออกเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยทุกคนจะผูกแขนให้พี่น้อง ใส่เรียบร้อย
เบิดเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะซื้อนี่ค่ะ
<laughs>
ฉันก็ออกช่วยหลาน1 ล้านหนึ่งนะคะล้านหนึ่งนะคะไม่ใช่น้อยนะคะ อ๋อ
มึงน่ะเป็นเจ้าโคตรใหญ่สมควรจะออกหลาย
ล้านหนึ่งก็ไปได้
<laughs> ต่อไป
เอาฉันบอกจะออกค่าเครื่องดื่มฉันออกค่าเครื่องดื่มด้วยนะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็เบิดประมาณ3 ล้าน2-3 ล้าน
เราจะเป็นคนเอา
นู้นเขาจะจัดเต็มงานใหญ่นู่นค่ะอันนี้งานเล็กๆอันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟเจ้าค่ะ
ปีหน้า แมนปีหน้าประมาณเดือน2หลังปีใหม่ละพี่น้อง
ผู้ใดเว้าเดี๋ยวเสียน ล่มงอกล่มง่วนนะคะอย่าลืมนะกะ
เพิ่นให้หาไว้แล้วแต่ไม่ได้ให้ล่ม
หาไว้
เป็นงัวมืองัวตีน
โอ้งูมือมีตีนงัวทุนใช่ป่ะ
งัวมือตีนเอามาเลี้ยง
งัวทุนใช่ป่ะล่ะกะ
เลี้ยงมันแผ่พันธุ์ เพิ่นให้หาไว้อยู่ตัวประมาณมือนี่สิเอามาเลี้ยงงัวแม่หัวสาวนะ
ต่อไปก็เหลือสาววันกับเบาแป๊บนะจ๊ะค่ะ
ไปเสียก่อนกันสิ
นางน่ะคือบ่มีละค่ะ
มาติสาวันก็บอกแบบ
เมื่อยนะคะ
น้องเมยก็กำลังขึ้น
บ่แน่อะไรยังก็เกิด
บนแน่จะมาต้องเมยสิก่อนแล้วจ้า
ยังก็เกิดขึ้นได้เลย
มันหาได้เนาะได้บอกมันไปหาอันเต่าบ่มีไผนี่ล่ะไผ
ด้านหลังกำลังคั่วปลากันก็ฮะ ทางไผ่ต้มน้ำหรือป่า
ต้มน้ำมาเดินเช่นน้ำกระปุ่นนะดังไฟเด้อ
ตำเครื่องตัวนี้
บ่สมหวัง
ได้ละหมอนะพอดีละหมอน้อยนะ
ใช่กูบ่แม่นบ่
เออใช่เดี๋ยวนะ
ที่เต่าน้อย
ใครดอกหน้าบ้านกันโลตั้งเต็นท์ลงไปจะอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตรงนั้นเนาะ ใครจะหนาบ้านมันโลก
บอกให้มันบอกปู่อันนี้ก็หกเลยหญ้ามันเต็ม
แม่น
แต่ละปีมิแต่ยายเลยว่าปลูกหมักทั่วหมักยังใส่เต็มอยู่แถวนี้เมื่อวานข้าม
งามวันสอบวันสิงกับงูค่ะ
โอ้ย
ตัวห้าวแขนพี่รวยลายรวยลายแถวนี้
เห็นดุเนาะ
เห็นดูผู้ใดเห็นดู
มันดงงูแถวนี้บ่
บ่อันด้านข้างนี่มันหกเด็กก็ด้านหลัง
มันก็บ่ถือว่าหกหลายแต่มันเป็นดงมันบ่จักมันเคยอยู่ทางเที่ยวมันบ่จัก
มันมาแต่พังปุ่นกับพัง
เนาะ บางคนบ้านนี่บ่หกหกหกยังบ่มี
เออกันว่าเทศน้ำกระปุ่นกันเด้นี่เอาตั้งเอา
ก็จะเป็นทางเที่ยวมันน่ะ
เนี่ยไอ้บ้าน
ตัวใหญ่นี่
งูกับงูน่ะไหน งู
กัดปอก
งูกัดป่อง
มันเป็นทางมันกัดปอก
เนี่ยบ้านคุณแม่งูเห่าก็หลายแถวนั้น
มันคนละสูตร
มันโหก
มันโหกยามหน้าแหละมันโหกยามแล้งก็บ่มีดอก ขณะคนนอนในเฮือนน่ะ ตกลงมาคนสลวตัวสำแขน
<laughs> ขนลุก
เขาว่าเอางูอันนี้มันก็ขึ้นคือได้บ่
งูเห่าอะนะ
งู
งูกันป้อง
ปกติบ่ขึ้น
งูกันป้อง
เอองูกระป้องขึ้น
ขึ้นบ่
เป็นต้นไม้อยู่ได้
ขณะนอนอยู่เตียงนอน ดีแต่นอนเล่นโทรศัพท์ก็แม่นนอนหลับก็
มันโดดเก่งจะตายงูกัดป้องนะ
ตกสลวแล้ว ไฟโทรศัพท์ก็มันแนมเห็น ลืดๆไปคนนึกว่ากับแก้ พอเปิดไฟสายส่องมาว่าไล่กับไก่อยู่
ข่อยสิแล่นกรีดเลยละยาน
สั้นโตเฮา
งูบอกงูผิด
เจองูนี่เนาะมันสิเฮ็ดคนอื่น
แต่ว่ามันบ่เฮ็ดคนง่ายๆได้
มันสิเงียบๆ
พวกงูผิดนี่บ่แม่นว่าสิอยู่ดีมันก็คบง่ายๆแต่พวกคบแต่คันงูเห่าน่ะไวอยู่งูเห่านะ
ปกเลยงูเห่า
งูเห่าน่ะไว
เจ้านากับงูเห่า
งูเห่างูเขียวเด้อไว
เจ้านากับงูเห่าบ่
แต่งูเขียวนี่เป็นตาย้านข้อยเคยเห็นแล้วไอ้ปู่ของหมู่ถูกกัดนะเนื้อเปื่อยรวบๆเลยได้ ตาย้านเฮ้ยงูเหลือมไอ้งูเขียวนะ เนื้อเฮานี่จะคือเอาอย่างมันเอาน้ำร้อนมาราดแล้วเปื่อยรวบรวบรวบออกแล้วได้
เนี่ยอย่าง
พิษมันนะ พิษงูเขียวนะ ตาย้านเหมือนกัน
ฉันไม่เคยเจอ
ไอ้ หมู่เด้ปู่ของหมู่ท่านนะมันกัดแขนเราเราก็เอาผ้ามัดไว้ อันนี้ก็สิเปื่อยแล้วรวบเปื่อยออกคือน้ำร้อนลวกนี่
มันบอกผิดมันนะ
เพื่อสิเซา เปื่อยเนื้อนี่เปื่อย
งูเขียวอันหางใหม่นะ
แม่นแต่ว่าตัวงูเขียวเราว่า
ก็งูเขียวนั่นแล้วงูเขียวตัว
ไปเห็น เราอะ
มันสิเปื่อยรั่วๆไปรถ
ใหญ่งูกระโปก
โอ้มันเปื่อยแล้วเดี๋ยวนะ โดนๆแล้วก็เปื่อยออกเปื่อยคือน้ำร้อนลวกเขานี่ แล้วก็เปื่อยเป็นแผลเต็มแขนแล้วโอ้ตาเหนียงเห็นนะ พิษแห้งอะไรงูเขียวเป็นตะยะ
เพราะมันขับคนจนตายเนาะ
ตายให้ว่ามันครบต่อครบคนมันจึงตาย อันนี้เรามัดแขนเราไว้อันเด้มันก็บ่ได้ไปใส่เด้มันวนแต่เครื่องศอกนี่มา ก็เปื่อยแต่เครื่องศอกแล้วมา
บ่ให้ร้อยซื้อมานำโอก็ได้
เวลามันไหลแล้วเจ้าค่ะมาที่นี่ก็เสร็จเวลาพาจากกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกใจขอบใจขอบคุณนายวัสุขุทุกคนเจ้าค่ะไปแล้วเด้อสบาย
ขอบคุณจ้
รอดูพรุ่งนี้พี่
ดี
า
น้องว่างานสิออกมาหน้าตาแบบใดหรือเป็นอย่างใดแล้วก็แขกสิหลายส่ำใด
แม่ แม่ แม่เจ้าค่ะรอติดตามดูนะเจ้าค่ะบรรยากาศพรุ่งนี้เจ้าค่ะ
แมน
ว่าภายแน่เนาะสิรวมความยินดีนะเจ้าค่ะเนาะ
กินไก่บ่มี